พวกมนุษย์อยู่ไหน ขอบคุณสองคนดูนะฮะที่เข้ามานะฮะ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะ นี่ผมเก็บอาวุธก่อนนะครับ อย่าผีผาม อย่าบูมบาม เสร็จภารกิจแล้วจะกลับไปหาลูกหาเมีย นะ เอาเสียงภาพชัดเจนหรือเปล่านะครับ ชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยฮะ กดหนึ่งให้หน่อยฮะกดหนึ่งมาเลย ตอนนี้โอ้โหมันมาแล้ว ขับยาก่อนนะ มันยิงเรา เราไม่ต้องกลัวฮะเรามี แผนการของเรา เราไม่ต้องกลัวฮะ เราไม่ต้องกลัวฮะ ไม่ต้องกลัวฮะ มันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ มันจะเจ๋งขนาดไหน อย่าไปกลัวนะฮะ ให้มันวิ่งเข้ามา เรามันมือหนึ่ง ของประเทศไทยอยู่แล้วนะฮะ ขอบคุณนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนู่นมันนู่นมัน นู่นมัน นู่นมันนู่นมัน เดี๋ยวเราอาจจะ ดักมัน เราดักมัน ระเบิดปลาให้มันแดกก่อน ระเบิดให้มันแดกก่อน ระเบิดให้มันแดกก่อน มันบึ้มแล้ว มันบึ้มแล้ว มันยิงกันเองแล้ว เราจะไปถล่มมัน เอ้ยมันวิ่งมา ทุกคนได้ยินเสียงไหมฮะ เฮ้ยมันปาระเบิด ระเบิด เราจะไปกลัว โอ้โห มันยิงอยู่ไหนวะ ไหน มึงอยู่ไหน มึงเจ๋งเหรอ มึงเจ๋งเหรอ คิดยังไง คิดยังไงมายิงกู เฮ้ยโอ้โห โอ้โหครับท่านผู้ชมฮะโดนน็อกไปแล้วฮะเดี๋ยวเรามาใหม่ฮะ